ดอกไม้งามก็อาจไม่ได้มีกลิ่นหอมเสมอไป โลกที่เต็มไปด้วยแสงสีทุนนิยม ก็อาจไม่ได้สร้างความสุขให้กับชีวิตของคนเราได้ เชิญติดตามรับชมและรับฟังได้ในรายการ ทอชทีวี ดินเปลี่ยนชีวิต ตอนชาวสวนแสนสุข สนับสนุนโดยบริษัททอชคบเพลิง เราเชื่อว่าดินที่ดีมีไส้เดือนคือปุ๋ยที่ดี บริษัททอชคนทำนา เราปลูกข้าวด้วยดินที่ดี เพื่อให้เป็นอาหารอันบริสุทธิ์ บริษัททอชคนเลี้ยงวัว เราเลี้ยงวัวให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย คุณผู้ชมครับ อาชีพเกษตรกรนั้นเป็นเสมือนดั่งผู้ให้ชีวิต เพราะพวกเขาคืออาชีพที่หล่อเลี้ยงมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้มาอย่างยาวนาน แต่มีคำถามก็คือว่าทำไมพวกเขาเหล่านั้นถึงมีคุณภาพชีวิตที่ทรุดโทรมจากความยากจน จากภาระหนี้สินที่เกาะกินมาอย่างยาวนาน แต่ในปัจจุบันนี้ณเวลานี้นะครับ อาชีพเกษตรกรไทยเริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้วจากดินที่ดี จากแนวทางเกษตรดินดีนี้แหละ ที่จะเป็นทางออกและจะเป็นทางรอดให้กับอาชีพเกษตรกรไทย เหมือนอย่างเช่นชีวิตชาวสวนท่านนี้ครับ ไม่ว่าชีวิตจะต้องดิ้นรนสู้ทนผ่านอุปสรรคมากมายหลายร้อยพันสักเพียงใด ปราณียังคงเชื่อว่าสักวันหนึ่งเราจะผ่านมันได้ เสมือนพายุที่ถาโถมเข้ามาในชีวิต มันจะค่อยๆพัดผ่านจนสร้างคนให้แกร่ง ยืนหยัดต่อสู้กับพายุลูกต่อไป ด้วยประสบการณ์ที่เคยเผชิญมาคงไม่ต่างจากชีวิตของปราณี ซึ่งเคยออกเดินทางจากบ้านเกิดเมืองนอน ไปทำงานตามแนวตะเข็บชายแดน ด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า กระทั่งนำเงินที่ได้มา วิ่งรถสองแถวรับจ้างเป็นสิบสิบปี จนเธอเริ่มคิดว่าตัวเองห่างเหินกับคนในครอบครัวและสังคม จนในที่สุด เธอจึงตัดสินใจกลับบ้านเมื่อเธอเชื่อว่าวิถีที่ดีที่สุดในบ้านเกิดของเธอ คือการเจริญรอยตามผู้เป็นยาย นั่นคือการเป็นชาวสวน ดังนั้นปราณีจึงเริ่มมุ่งมั่นกับสิ่งที่เธอเลือก ด้วยการเสาะหาวิธีการสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับผืนดิน
ดินมันดีกว่าเก่าเยอะดินจะฟูเนี่ยเอามือจับขยุ่มขยุ่มขึ้นมาได้ไม่ไม่กระด้างมีไส้เดือนมี อะไรก็แบบกิ้งกือเล็กๆฝอยๆอะเต็ม ดีสิมันเหมือนก็มีอากาศไง มันเหมือนก็ชอนชัยไปเรื่อยๆมันจะดีมันไม่แน่น เหมือนก็ดินแน่นๆเราราดน้ำไปมันก็ไม่ค่อยลงใช่ไหม อันนี้มันมีรูระบายเหมือนมันลากเขาออกมามาเจอโพรงเจอน้ำหยอดอยู่เขาก็ยังได้กิน แหวกไปนิดเดียวยังเจอไส้เดือนเยอะเลยผลผลิตมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ต้นไม้มันก็งามดี ปลูกพริกขี้หนูก็ใบใหญ่นะ ตรงที่ปลูกไว้แปลงนู้นก็ใบใหญ่ ดินที่ดีให้ชีวิตเรา ถ้าเราดินไม่ดีปลูกอะไรก็ไม่งาม มันก็คืนชีวิตให้เราไม่ได้ปลูกไปก็มีแต่ตายไปแข็งไปกระด้างไปใช่ไหม อันนี้ปลูกแล้ว เราถากดินใส่โคนเนี่ยดินฟูนะของใบใหญ่ผลผลิตแล้วก็ออกมาดี ดีอ่ะมีความสุข แต่ก็ก็ยังชอบอยู่อะ คือเหมือน เป็นคนชอบขับรถไง ไปตลอด แต่จริงๆชอบทำสวนมากกว่าพอเรามาทำแล้วดินดีเดินดูใบไม้ใบใหญ่ใบหนาลูกออกดอกดีบางทีเดินเดินก็แหวกโคนดูดีโอ้มีไส้เดือนเยอะเนาะ มีความสุขแต่ปุ๋ยไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่นะ ปุ๋ยไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่จะหว่านตัวเกษตรดินดีผสมนิดหน่อยไม่ได้อะไรมาก <laughs> อยากให้ใช้อ่ะ เพราะว่ามันก็ลดต้นทุนเราเยอะ เราจะลองสี่ลูกต่อหนึ่งลูก ลองก่อนก็ได้แล้วก็แฝนป้ายไว้อย่างที่ที่ตัวเองเคยทำอะนะ เพราะว่าจะเป็นคนที่ชอบลองดูว่าเอออันนี้มัน เป็นแบบนี้แล้วของเดิมเราเป็นแบบนี้แล้วก็เอาฝ้าเอาป้ายแฝนไว้ จากดูสิบห้าวันก็ได้แล้วเราก็ไปดูที่เราหยอดน้ำแต่ละข้าง มันจะทำให้เราดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะมากทีเดียวเป็นร้อยเท่าอ่ะ ก็อยากให้เรามาเที่ยวดูดินที่สวนก็ได้นะ เนี่ยสวนรอบๆข้างๆเนี่ยเขารู้จักที่พาในนั้นแหละ ทีนี้บางคนก็ไม่เคยเดินเข้ามา เขาจะลองอยากให้เขามาเดินเข้ามาเดินดูสวนลำไยหรือว่า สวน มังคุดที่หน้าบ้าน แต่ปีหน้าก็ลองไปดูข้างหลังบ้านก็ได้นะที่ที่ปรับดินสระขึ้นมานะจะทำให้ดินฟู ปีหน้ามาอีกทีก็ได้นะจะปลูกกล้วยแล้วจะดูดินว่าดินเนี่ยมันเหมือนเวลานี้ลงไปดูแล้วเนาะมันจะเป็นดินก้นสระ เดี๋ยวจะต้องหว่านเกษตรดินดีแล้วเดี๋ยวให้ให้มาดูอีกทีนึง ว่าดินจะฟูไหมอ๋ออาจารย์ประเสริฐโอ้ เห็นแต่ในทีวีเนาะ จะเป็นคนพูดจาจะคล้ายๆกันเนาะจะพูดจาไม่ค่อยเพราะเนาะเหมือนกันชอบ คือมีอะไรก็จะแบบ เปิดอกบอกหมด บางคนเขาจะห่วงวิชานะเขาจะไม่ค่อยบอกเท่าไหร่แต่นี่แกจะบอกหมดเลยบางทีเคล็ดลับทำอะไรบางสิ่งบางอย่างบางทีเราฟังเราดูบางคนเขาจะจับฟังไม่ได้เนาะบางทีคำพูดนิดนึงเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าบางทีจะโทรไปถามเขานะ อันนี้มันเป็นยังไงไงเเขาจะบอกมา แต่บางทีดูทีวีปุ๊บเราจะมีปากกาก็ กระดาษไว้ เออที่อยากรู้ก็จะถามเขา อ๋อขอบคุณมากเลยที่ให้ชีวิตที่ดีขึ้นมาก
ถ้าพ่อค้าเล่จริงๆอ่ะ จะไม่กล้าเลี้ยงผมอ่ะ เพราะมังคุดผมจะทำผิวมันกริบไปเลย เออคุณผมจะสวย ลูกสวยๆอย่างเงี้ย แต่ปีนี้ก็ด้วยดินฟ้าอากาศนะมันอาจจะเล็กไม่ไม่ไม่เต็มที่อ่ะ คือเขาไม่ตอบสนองทางน้ำอากาศกลางคืนหนาวกลางวันร้อนเงี้ย ต้นไม้เขาไม่ตอบสนอง ก็ ถือว่า หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะอากาศแบบนี้ถือ หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะลูกใหญ่ขนยาวใบเขียวลูกเขียว นะ เนี่ยทางใบเขียวลูกเขียวแบบเนี้ยเนี่ยถ้าเป็นทั่วๆไป มันก็จะใบเหลืองๆ ใบเหลืองๆลูกขนจะสั้นๆเหี้ยนๆนะ ขนจะเหี้ยนๆและโรคจะเกิดง่ายลาเลยเนี่ย แต่นี่ของผมนะไม่เป็นไง เนี่ย ของผมลายังไม่ค่อยมีเลย ฉีดครั้งเดียว เนี่ยตั้งก็ขึ้นลูกผมฉีดตอนขึ้นลูกก็ขึ้นครั้งเดียว ฉีดยาลากันไว้ทีเดียวแล้วก็เนี่ยก็ปล่อยมาจน ขึ้นเนื้อแล้ว ช่วงผมจะฉีด ช่วงปากนกแก้ว ที่มันปากนกแก้วนะผมจะฉีด แล้วก็จะมาฉีดตอนดอกบาน แล้วก็จะมาฉีดปุ๋ย แค่นั้นแหละ พวกเคมีนี่ผมไม่จำเป็นผมจะไม่ใช้นะ อย่างง้อมกันเนี่ยผมก็จะฉีด ตอนที่เขาดีดลูก อาจจะใช้ยาฆ่าแมลงทีเดียวแล้วก็ ไม่ใช้แล้วอย่างดีก็มียาลาแล้ว ถ้ามันเป็นนั่นได้อ่ะผมก็อยากหลีกเลี่ยงเพราะเราก็ไม่อยากใช้ยาหรอกร่างกายเราไม่ไหว ถ้าใช้ยามากอ่ะ มันก็จะเจ็บคอเป็นคล้ายๆภูมิแพ้อะไรเงี้ยหลายๆอย่างอ่ะ เป็นไม่เป็นผมก็ไม่ทราบนะเพราะว่า พอเราใช้ยามันก็จะเกิด มันไง มันจะมีขี้มูกมีอะไรเงี้ยมึนหัวอะไรเงี้ยคือเราก็พยายามหลีกเลี่ยงไม่ใช้เพราะเรามีอายุมากแล้วน่ะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันวัดวัด วัดความสามารถในตัวเรา เออ คือ เหมือนกับแบบ ถ้าเราทำอ่ะถ้าเราทำไม่ได้ดีเนี่ยมันไม่มีแรงกระตุ้นอ่ะ เราทำแล้วก็อยากเอออยากให้มันสวยมันมีฝีมือเงี้ยนะคือของเราต้องการคุณภาพไปอ่ะแต่พยายามลดสารให้น้อยที่สุด แล้วดินผมก็ไม่เสียด้วย เออสุขภาพผมก็ดีอ่ะ เออร่างกายผมก็ดีไม่ต้องนั่นอ่ะผมสามารถอายุจะหกสิบแล้วอีกสองปี ตอน ทำงานหมดทำได้งานได้หมด
การสู้ทนบากบั่นของชีวิตผ่านยุคสมัยด้วยการลองผิดลองถูกตั้งแต่เล็กจนโตของปราณีนั้นอาจไม่แปลกมากนักเพราะธรรมชาติของความจนทำให้เธอเลือกจะก้าวย่างออกจากวิธีการทำการเกษตรของคนรุ่นก่อนๆเพื่อค้นหาทางออกไปพร้อมกับคู่ชีวิต สวนผลไม้นานาพันธุ์ของเกษตรกรท่านนี้กลายเป็นผลผลิตนำไปขายสร้างรายได้ไม่ใช่น้อยให้กับครอบครัวชาวสวนผู้ซึ่งไม่เพียงแต่เดินตามรอยเท้าของอาชีพบรรพบุรุษเท่านั้น แต่เธอและคู่ชีวิตกำลังเดินตามรอยเท้าของรูปแบบเกษตรดินดีอีกด้วย ท้ายที่สุดเราเชื่อว่าในผืนแผ่นดินที่เคยหล่อเลี้ยงชีวิตมาหลายชั่วอายุคนด้วยวิถีชาวสวนที่ถูกสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ฉากตอนชีวิตอันเลวร้ายมันจะกลายเป็นประสบการณ์ที่สั่งสมให้ทุกคนแข็งแกร่งและพยายามค้นหาคำตอบของชีวิตว่าแท้จริงแล้วความสุขอยู่ที่ไหนถ้าไม่ใช่บ้านของเราบ้านที่คืนความเป็นไทยไร้บ่วงสนตะพาย ฐานัท มูลทองสงรายงาน
คือวันหนึ่งเราคิดว่าเออเราไม่มีเนาะ พื้นที่ตรงไหนว่างนะยายว่างปลูกของไว้ สักวาสักศอกก็ให้ปลูกไว้ ก็จะสอนหมดไงปลูกพริกปลูกมะเขือมาก่อนยายอยู่จะปลูกหมดนะเนี่ย พอเรามีแล้ว เราก็อยากให้ยายอยู่เห็นว่าเออจากเราไม่มีอะไรเลยนะวันนี้เรามีขนาดนี้ไง
ลมมา แต่ข้าวไม่ล้ม อวบ มันไม่ได้มีแต่ข้าวนะ ล้วน ยืนกลางนานตมไม่ครึ่งแข้ง เพียไม่มี อยากรู้จริงๆเหรอถ้าเพราะอะไร
ดินที่ดี ให้ธาตุอาหาร ให้ความชุ่มชื้น ให้ไส้เดือน ให้ปลา ให้สิ่งมีชีวิต ดินที่ดี ให้ความอุดมสมบูรณ์ ให้ผลผลิต ให้ความมั่นคง ให้ศักดิ์ศรี
อยากได้นี่มากใช่ไหม
ให้อิสรภาพ ให้ชีวิต ให้ความเป็นไทย กลับคืนมา ดินที่ดี ทอช
ทอช ไส้เดือนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มาดูกัน ไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกัน มันจึงแพร่พันธุ์ได้เร็ว แค่สองสัปดาห์ ไส้เดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ไส้เดือนกินดินเป็นอาหาร กินมากถ่ายมาก มูลไส้เดือนเต็มไปด้วยธาตุอาหารและการชอนชัยแต่ละครั้ง ก็ยังทำให้ดินโปร่งร่วนซุยชุ่มชื้นอยู่เสมอ พืชพันธุ์ของเกษตรกรก็เจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าดินที่เป็นอาหารของไส้เดือนโดนสารเคมีล่ะ ดินก็เสีย ไส้เดือนก็จะหนีไปจำศีลอยู่ใต้ดินลึกๆจนกว่าดินจะดี ถึงจะกลับมาอีกครั้ง หยุดสารเคมี เรียกไส้เดือนกลับมาทำให้ดินดีอีกครั้ง เชื่อ พลังของดินที่ดี ทอช
คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ที่ที่มีแหล่งน้ำ ปลูกข้าวได้ทั้งปี ที่ที่ดินดี มีธาตุอาหาร มีชีวิต ชีวิตของพ่อ ของแม่ ของปู่ ของย่า ของบรรพบุรุษ ที่ที่มีประวัติศาสตร์ ที่ที่ทำให้คุณมีที่ยืน และสามารถตะโกนบอกผู้อื่นได้ว่า ที่นี่ คือแผ่นดินไทย คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ทอช